ถ้าเห็นในโลกออนไลน์ ยาวิตามินโฟลิกดูน่าเชื่อถือนะคะ จากองค์การเภสัชบอกได้เลยว่าไม่ใช่องค์การเภสัชมาขายเอง เพราะว่าจริงๆแล้วมันผิดกฎหมาย การจำหน่ายยาวิตามินโฟลิกเนี่ยจะต้องเป็นในร้านขายยาเท่านั้น วิตามินโฟเลตเนาะกับกรดโฟลิกนะคะ จริงๆมันก็คือสิ่งที่ให้วิตามินตัวเดียวกัน โฟเลตเนี่ยจะพบได้ในผักนะคะ ในธรรมชาติเนาะ ส่วนกรดโฟลิกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขามักจะสังเคราะห์ขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผลกับร่างกายเนี่ยคือมีการดูดซึมได้ค่อนข้างเร็วกว่าในส่วนของโฟเลตนะคะ หน้าที่ของโฟเลตทำอะไรเนาะ ก็โฟเลตนะคะมีหน้าที่ในช่วยในการสร้างสารพันธุกรรม หรือว่าเรียกง่ายๆว่า ดี เอ็น เอ นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็กนะคะ อยู่ในท้องคุณแม่ อยู่ในครรภ์มารดานะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงสำคัญเลยนะคะ ขาดโฟเลตไม่ได้เลย ไม่ใช่เฉพาะคนที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่ารวมถึงคนที่วางแผนเนาะ มี plan มีวางแผนว่าจะตั้งครรภ์ด้วย ต้องได้รับโฟเลตให้เพียงพอนะ โฟลิกนะคะ จริงๆจะพบได้ทั้งในยาแล้วก็ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือโดสนะก็หรือว่าปริมาณ ถ้าเกิดว่าเป็นโฟลิกในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ไมโครกรัม หรือว่า สี่ร้อย ไมโครกรัมนะคะ โดยประมาณ แต่สูงสุดเนี่ยยังไงก็จะไม่เกิน หนึ่งพัน ไมโครกรัมนะคะ เพราะว่า หนึ่งพัน ไมโครกรัมเนี่ยเป็นระดับปริมาณสูงสุดนะคะ ที่คนเนี่ยรับประทานได้เพื่อเป็นอาหารเนาะ ถ้าเกิดเกิน หนึ่งพัน ไมโครกรัมเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดพิษ อันตรายที่จะเกิดได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ถ้าเกิดว่ารับประทานต่อเนื่องสะสม มีรายงานว่าเพิ่มความเสี่ยงกับการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ แล้วก็คุณแม่ที่ตั้งท้องอยู่นะคะ ถ้าเกิดรับประทานโฟลิกเสริมในปริมาณที่สูงจนเกินไป อันนี้อาจจะเป็นอันตรายกับคุณลูกได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตัวคุณแม่เองเนี่ยมีความผิดปกติของยีน มียีนอยู่สองตัวนะคะ คือยีน ดี เอช เอฟ อาร์ กับยีน เอ็ม ที เอช เอฟ อาร์ นะคะ ซึ่งยีนสองตัวนี้เกี่ยวข้องกับการนำโฟลิกไปใช้งานนะคะนะ ถ้าคุณแม่มีความผิดปกติของยีนตัวนี้ แล้วคุณแม่รับประทานโฟลิกเสริมในปริมาณสูงเกิน ห้าร้อย ไมโครกรัมต่อวัน คุณลูกจะมีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่ว่าคืออะไรบ้าง อันที่หนึ่ง คลอดออกมาอาจจะปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ลูกคลอดออกมาอาจจะมีความผิดปกติของระบบประสาทนะคะ เขาเรียกว่าภาวะหลอดประสาทไม่ปิดนะคะ หลอดประสาทไม่ปิดส่งผลยังไงกับคุณลูกได้บ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือสมองอาจจะฝ่อนะคะ แล้วก็กะโหลกศีรษะนะคะ บริเวณที่เหนือเบ้าตาขึ้นไปนะคะ อาจจะหายไปอาจจะไม่มี คุณลูกก็จะเกิดมาแล้วก็พูดง่ายๆมีความพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยปริมาณที่ได้เนี่ยนะคะ ยังไงจะไม่เกิน หนึ่งพัน ไมโครกรัมต่อวัน แต่ถ้าเป็นสำหรับโดสยา คุณหมอมีตัวยาโฟลิกเนี่ยเขามีเอาไว้จ่ายให้กับคนที่มีอาการขาดโฟลิกรุนแรง เช่นเป็นโลหิตจางรุนแรงอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะต้องการได้รับโฟลิกในปริมาณสูง ก็เลยจะมีโดสที่สูงกว่า อย่างเช่นโดส หนึ่ง มิลลิกรัม ก็คือ หนึ่งพัน ไมโครกรัมนั่นเองนะคะ กับโดส ห้า มิลลิกรัม หรือก็คือ ห้าพัน ไมโครกรัมนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกันเนาะโดสที่เป็นยาเนี่ยจะสูงกว่าโดสที่เป็นอาหารเนี่ยได้ถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าพบเห็นการจำหน่ายยานะคะลักษณะที่เป็นยาโฟลิกนะคะในโลกออนไลน์ถือว่าผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยยาวิตามินโฟลิกจะต้องจำหน่ายในร้านขายยาเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอว่ามีการขายออนไลน์สามารถร้องเรียนได้นะคะที่สายด่วนอย.เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าห้าหก นะคะหรือว่าส่งอีเมลไปก็ได้นะคะอีเมลเป็น หนึ่งห้าห้าหก นะคะ at fda นะคะ moph นะคะ go th ค่ะ